ก็ฟันธงได้เลย <laughs> ฟันธงได้เลย จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีแน่นอนนะครับเพราะอะไรคดี5คดีสำคัญสำคัญ เช่นคดีชั้น14เช่นคดีมาตรา114เช่นเรื่องคลิป นะครับเอาเฉพาะ3อันนี้พอละคลิปเนี่ยนะ ไม่รวมเรื่องจริยธรรมเรื่องของโอ้ยที่ร้องเป็น20 10คดีเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะเอาเฉพาะ 4-5 คดีเนี่ย ขี้แตกแล้ว สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับคงจะเกี่ยวข้อง นะครับกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีนะครับที่ตอนนี้ฮุนเซนก็ยอมรับว่าเขารู้แล้วว่าภายใน3เดือนนี้ ประเทศไทยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีนะเขาก็รู้แล้วว่าใครจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป
คุณภูมิธรรมอะค่ะไปที่กระทรวงมหาดไทยแล้วก็ บอกว่ากระทรวงมหาดไทยภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยจะดีกว่าเดิมมองประเด็นนี้ยังไงบ้างคะในฐานะ
ผมไม่เชื่อครับ <laughs> ผมไม่เชื่อ ดูสาธารณสุข
ไม่เชื่อเนี่ยเขา
ผมว่าก็ผู้สื่อข่าวถามไปยิ้มไปก็รู้อยู่แล้วใครดีใครไม่ดี
ความสัมพันธ์ของคุณอนุทินกับคุณทักษิณยังเหมือนเดิมไหม
<laughs> มันจะไปเหมือนเดิมได้ยังไงเราไม่เคยเราก็ไม่ได้คุยกันตั้งนานแล้ว ถ้าเหมือนเดิมท่านก็คงไม่เอาไปอ่ะ ถ้าท่านรักผมเหมือนเดิมท่านก็คงไม่เอากระทรวงมหาดไทยไป
จริงอย่างคลิปเสียงที่หลุดออกมานั้นก็ขอยืนยันว่าก็เป็นเรื่องที่จริงๆแล้วผู้นำแต่ละประเทศก็ใช้เจรจากันอยู่แล้ว ก็จะเห็นได้ชัดค่ะว่าในคลิปเสียงจริงๆแล้วตัวดิฉันเองก็ไม่ได้ได้อะไรนะคะแล้วดิฉันก็ไม่ได้ทำให้ประเทศไทยเสียอะไรนะคะเพราะฉะนั้นจุดนี้นี่คือจุดที่ เป็นการคุยกัน ซึ่งก็ทราบอยู่แล้วว่าไม่ควรจะเปิดเผยในคลิปที่มันเป็นการสนทนาแบบส่วนตัว
ก็มอบในเรื่องของการควบคุมชายแดนเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้พิจารณาจากหน้างานตรงคนหน้างานหรือว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็ให้อำนาจทางทหารช่วยดูเลยว่าเราควรจะปิดหรือจะเปิดหรือจะยังไงตรงนั้นค่ะถูกหลอกเงินใช่ไหมจริง
ก็เสียหาย
ค่ะก็อย่างที่บอกว่า พอเช็คเรื่องตัวเลขเนี่ย ตรงแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเขาเสียหายมันไม่ใช่เรานะเขาเสียหายเนี่ยประมาณ 30,000 ล้าน
แย่ที่สุดแล้วนะ จะตัดสินใจทำอะไรมันก็ไม่ง่ายนะครับ ในพรรคเองเราก็ได้พูดคุยกันตลอดอะเมื่อวานนี้ผมกลับมาจากปฏิบัติภารกิจต่างจังหวัด ผมก็คุยกับลูกพรรค กับสสอยู่ตลอดเวลานะครับ ตอนนี้เรา คือสำหรับพรรครวมไทยสร้างชาติก็แนวรบมันมาอยู่ตรงเนี้ยนะฮะทั้ง ศึกนอกศึกในด้วยนะฮะเราก็ต้อง คุยกันเพื่อที่จะ รับฟังสถานการณ์ว่าเป็นยังไง นะครับก็ มันอย่างที่บอกอยู่ในจุดที่เราตัดสินใจยากผมก็คุยกับทั้งสสแล้วก็พยายามคุยกับหัวหน้าพรรคอยู่ตลอดเวลา นะครับเราก็ต้อง เอาว่าเลือกในทางที่ดีที่สุดนะครับ
ก็คือกระแสข่าวที่บอกว่าพร้อมคุมรัฐบาลแต่ขอส่วนตัวนายกมันมีข้อเท็จจริงเป็นยังไง
คือเราใน จุดแรกเนี่ย เราก็รับมีเสียงจาก ผู้สนับสนุนพรรคเรานะฮะไม่ใช่ความลับหรอกวันนี้หลายคนก็เรียกร้องให้พรรครวมไทยสร้างชาติแสดงจุดยืน นะครับให้เรา คือพอเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก็เรียกร้องให้แสดงความรับผิดชอบนะครับซึ่งเราก็พูดคุยอยู่ นะครับแต่ในสถานการณ์แบบนี้ก็ต้องยอมรับว่า คือประเทศเองเราก็อยู่ในจุดที่ มัน สั่นคลอนนะทั้งชายแดนถ้าใคร ได้ติดตาม สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยผมว่าจับสัญญาณได้ ว่าเราก็ กำลังจะ พูดง่ายๆกำลังจะสู้รบกันอยู่อะตอนนี้คือปิดด่านแล้วนะครับทั้งคนทั้งของทั้งเส้นเงินทุกอย่างก็เบรกหมดแล้วผมว่าจับสัญญาณได้ว่าเที่ยวนี้ แล้วผมสนับสนุนเต็มที่นะว่ากองทัพคงต้องเอาจริง สิ่งที่ทางเขมรทำฮุนเซนทำเนี่ยถือเป็นการเหยียดหยามเกียรติของประเทศไทยนะครับก็ ต้อง เราก็ต้องสนับสนุนให้เขาไป ทำหน้าที่ของเขาได้เต็มที่นะครับรวมไปถึงเรื่อง ภาษีของสหรัฐอเมริกาเรื่องน้ำมันจากอิหร่านอีกเนี่ยตอนนี้ประเทศเนี่ยมีหลายเรื่องเลย นะครับเรา สิ่งที่เราอยากจะทำกับสิ่งที่เราต้องทำบางทีมันก็ ตัดสินใจ ไม่ง่ายเลยนะครับก็คง ก็ ให้มันผ่านสถานการณ์แบบนี้ไปให้ได้ก่อนนะครับ ก็ ในระหว่างนี้ก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับเราก็ต้อง รับผิดชอบกับการตัดสินใจของเรานะครับ มันเป็นอย่างนั้นนะมันเป็นอย่างนั้นแต่ว่าจุดที่ผมอยู่เนี่ยอย่างที่ผมบอกทางเลือกยาก ถ้า เอาตามใจตัวเอง เราเป็น สมาชิกพรรค เราเป็นแค่เราเป็นผู้สนับสนุนนะ ผมไม่ปฏิเสธเลยนะผมว่าอาจจะทำเหมือนหลายคนที่ทำก็ได้นะครับ เราเป็นกัปตันนะแล้ว เรือมันก็กำลังล่องผ่านมรสุมอยู่ ให้ผมทิ้งตอนนี้ก็คนที่อยู่บนเรือก็ตายกันหมด ผมก็ต้อง มันก็การตัดสินใจมันก็ยาก
พรรคพลังประชารัฐขอยืนยันว่าเราจะไม่ร่วมรัฐบาลอย่างเด็ดขาดนะครับ โดยเราจะเป็นพรรคฝ่ายค้านที่มีศักดิ์ศรีและมีคุณภาพ เพื่อพี่น้องประชาชน ในเรื่องการอัดคลิปเสียงนั้น ไม่ว่าใครนั้น ก็อาจไปเผยแพร่ไม่ได้ เพราะเป็นสิ่งที่เป็นละเมิดสิทธิ์ แต่ละบุคคลนะครับ สิ่งที่ผู้นำประเทศได้พูดกับใครก็แล้วแต่หมิ่นศักดิ์ศรีคนไทย ประเทศชาติขาดซึ่งความมั่นคงและความศรัทธาของประชาชน ผู้นำประเทศนั้นเป็นผู้ทำให้เกิดความเสียหายให้เกิดกับประชาชนคนไทยทุกคน เพราะฉะนั้นผู้นำประเทศจะต้องรับผิดชอบด้วยการลาออกจากนายกรัฐมนตรีครับ
ที่หนึ่งนี่เป็นการประชุมตามปกติซึ่งเรานัดไว้ล่วงหน้านานแล้ว ก็เหตุผลเพราะว่าเราประชุมไม่ได้อาทิตย์นี้เพราะเรามีงานมีแขกต่างประเทศอยู่ เรานัดวันที่หนึ่งมีการตัดสินคดีอยู่คดีหนึ่งคดีเรื่องกฎหมาย วิธีพิจารณาความยาอันนั้นเรานัดไว้แล้วเพื่อนเราแจ้งข่าวไปนานแล้ว นะครับว่าเราจะลงไม่ใช่แค่ประชุมธรรมดาลงมติตัดสิน กฎหมายขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่นะครับผมจำไม่ได้วิอาญาเรื่องอะไรนะครับสมาตราหนึ่งนะครับ172 ทวีทับหนึ่งเนี่ยศาสตราจารย์กฎหมายอาญาจำแม่นหมดมาตรา ก็เราต้องตัดสินเรื่องคดีเรื่องนั้นนะครับส่วน เรื่องคดีเหล่านั้นเรื่องที่เป็นที่สนใจนั้นก็ยังอยู่ในกระบวนการผมยังไม่รับเรื่องเลยนะครับขอให้ผมกลับเข้าไปสำนักงานก็ขอดูหนังสือทั้งหมดว่าเข้ามาตามขั้นตอนนะครับเรียบร้อยหรือเปล่า
แล้วมีโอกาสเป็นไปได้ไหมครับว่าจะพิจารณาเรื่องคลิปเสียงในวันนั้นเลย
ก็เป็นไปได้แล้วผมขอดูให้สำนักงานให้คณะตุลาการตรวจเอกสารให้ครบถ้วนดีก่อนดีกว่าไหมครับ นะครับ
ตอนนี้เรื่องมาถึงขั้นตอนไหน
ก็อยู่ที่สำนักงานนะครับ
คือสำนักงานทางเลขา
ครับใช่ครับ
ตรวจความถูกต้อง
ถูกต้องครับต้องตรวจความถูกต้องครับ
ครับแล้วมันจะออกไปได้ทางไหนบ้างไงครับ
ออกทางไหน
พิจารณาวันนั้น
ออกทางไหนก็รู้อยู่แล้วนะครับก็มีสองทางเท่านั้นก็รับไม่รับนะครับ ไม่มีทางอื่นนะครับไม่มีทางสาม
วันที่หนึ่งก็คือสามารถ มีคำสั่งได้เลย
คำสั่งหรือไม่ยังไม่รู้ครับต้องพิจารณาความพร้อมของเอกสารถูกต้องซะก่อน แล้วก็ต้องเข้าองค์คณะนะครับ เวลาพูดถึงศาลไม่ใช่ ตุลาการท่านหนึ่งท่านใดนะครับ ทุกครั้งที่ เราประชุมกันต้องอยู่องค์คณะครบ9คนนะครับ กรณีการหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็ต้องดู ก่อนคือตอนก่อนแรกต้องตอบก่อนว่ารับหรือไม่รับก่อนนะครับอย่าพยายามถามข้ามขั้นตอน ถ้ายังเราบอกว่าไม่รับเราพิจารณาเรื่องยุติปฏิบัติหน้าที่คงเป็นไปไม่ได้นะครับต้องตอบขั้นแรกให้ได้ก่อนว่ารับหรือไม่รับครับ
ถ้ารับแล้ว จำเป็นจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่
ไม่จำเป็นครับ
มีหลักเกณฑ์อะไรในการว่าจะสั่งหยุดหรือไม่หยุด
ไม่ ก็ต้องดูว่า มีข้อเท็จจริงนะสงสัยว่าการอยู่ปฏิบัติหน้าที่ทำให้เกิดความเสียหายหรือเปล่า เราก็เคยมีเรื่องรับจำนวนหนึ่งที่เราไม่ให้ยุติปฏิบัติหน้าที่นะครับ ไม่ใช่ว่ารับคดีเหล่านี้ต้องแปลว่าต้องยุติปฏิบัติหน้าที่โดยอัตโนมัติไม่จำเป็นครับ
แล้วกรณีที่เป็นคดีอยู่ในความสนใจอย่างเงี้ยค่ะจะต้องมีการพิจารณาผลอย่าง
ครับ
ได้
อะไรนะ
มีกรอบไหม ถ้ามีคดีที่แบบมีการ
อ๋อไม่มีฮะไม่มีกรอบแต่คดีของศาลรัฐธรรมนูญช่วงหลังเราไม่มีความล่าช้าเลยนะครับ เราแทบจะไม่มีคดีตกค้างเลยครับ ผู้สื่อข่าวสามารถเช็คในระบบของเราได้ว่าคดีที่เราค้างทั้งหมดนี่ไม่มีคดีค้างเกินปีนะครับ ไม่เกิน
ตรงนี้หนักใจ
ยกเว้นมีกรอบอยู่เรื่องเดียวเท่านั้นคดีที่ร้องมาตาม รัฐธรรมนูญมาตรา 144 เรื่องการ แปลเรื่อง งบประมาณเพื่อใช้ประโยชน์ส่วนตน กฎหมายในรัฐธรรมนูญจะเขียนล็อกไว้ว่าศาลต้องทำหน้าที่ให้เสร็จภายใน 14 วัน 15 วัน อันนี้เป็นเราไม่มีทางหลีกเลี่ยงครับถ้ารับก็คือต้องทำตามกฎหมายเท่านั้นครับ
นี้หนักใจไหมครับเพราะว่าผลคำวินิจฉัยหรือคำสั่งรับหรือไม่รับเนี่ยอาจจะกระทบกับหลายอย่างในทางการเมือง
ก็แน่นอนนะครับก็หนักใจครับแต่ก็ต้องทำหน้าที่ครับก็ เมื่อเราอยู่ตรงนี้ต้องทำหน้าที่ครับ
คำพูดของฮุนเซนหลังจากที่ไทยได้มีการปิดด่านพรมแดน นะครับ ระหว่างไทยกับกัมพูชา กัมพูชาก็ทำการตอบโต้นะครับปิดด่านพรมแดนทั้งสองแห่ง นะครับขณะที่กองทัพบก นะครับซึ่งมีการประกาศพื้นที่ก็มีการเตรียม เข้มงวดในอุบลราชธานีศรีสะเกษบุรีรัมย์จากเดิมจันทบุรีที่มีการประกาศกฎอัยการศึกก่อนหน้านั้นนะครับก็มีการสั่งปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ นะครับตอนนี้ก็ห้าม ซิมในประเทศไทยข้ามไปขายยังฝั่งเขมรเสาอากาศที่ส่งสัญญาณไปก็ห้ามส่งสัญญาณไปยังฝั่งของกัมพูชา นะครับ ในส่วนของ รัฐบาลของอุ๊งอิ๊งนะตอนนี้ก็เปิดศึก กับเนวินอย่างเต็มรูปแบบด้วยการยกเลิก นะครับกัญชาทั้งหมดนะซึ่งก็เป็นประเด็นเรื่องของกัญชาว่าจะต้องใช้เฉพาะทางการแพทย์เท่านั้น เอามาประกาศใช้หลังจากที่ ภูมิใจไทยถอนตัวออกจากพรรคร่วมรัฐบาล และประกาศทำการซักฟอก ในกรณีคลิป ของอุ๊งอิ๊งกับฮุนเซนที่ฮุนเซนเป็นคนปล่อยและอุ๊งอิ๊งไปแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายจับฮุนเซนนั่นเอง ในเชิงปรากฏการณ์นะฮะเรื่องพรมแดนที่เกิดขึ้นที่ตอบโต้กันไปนามาทั้งสองฝ่ายนะครับตอนนี้ก็มีการขยายความรับผิดชอบเรื่องกฎอัยการศึกเพิ่มเติม นะครับซึ่งคำสั่งดังกล่าวก็รอประกาศออกมานะครับเรื่องของเอกสาร นะครับตอนนี้ เรื่องของ ฮุนเซน ถามว่ารู้ได้ไงนะครับรู้ว่าประเทศไทยจะเปลี่ยนนายกรัฐมนตรี นะครับผมเรียนหุ้นส่วนนะไม่ใช่ฮุนเซนรู้อย่างเดียว คนไทยในประเทศเนี่ยค่อนประเทศนะเกือบทั้งประเทศแล้วมั้งรู้อยู่แล้ว ว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรี นะครับ เพราะ เรื่องของศาลรัฐธรรมนูญเอ่ยนะครับ เรื่องของปปช.เอ่ย นะครับที่รัฐบาลทำตอนนี้ทำอย่างเดียวเพื่อให้ออกพรบการพนัน นะครับให้ได้ ตอนนี้ไม่ว่าจะเอาทหารคนใหม่เป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมนะฮะให้ภูมิธรรมเข้าไปตอนแรกจะให้ประเสริฐจันทรรวงทองไป ตอนนี้จะเปลี่ยนจะเป็นเอาใครก็แล้วแต่เขามีเป้าหมายเดียว เรื่องพรบการพนันเพื่อออก Entertainment Complex นะครับไปอยู่ในพรบการพนันไม่ต้องไปผ่านกฎหมายซึ่งผมบอกแต่แรกไปผ่านกฎหมายทำไมมันก็เมื่อ มันมีพรบการพนันอยู่แล้วเขาก็ไปแก้พรบการพนัน2478นะฮะที่บทเฉพาะกาลก็จบแล้วไม่เห็นมีอะไรก็ใช้มติรัฐมนตรีแก้ นะครับมันไม่ได้เป็นเรื่องยาก เรื่องพิเศษอะไรมากมายเลย นะครับแล้วก็พื้นที่ดังกล่าวก็สามารถประกาศได้ อยู่ที่ว่าเขาจะประกาศไหมประกาศที่ไหนประกาศอย่างไรและจะประกาศยังไงนะอย่างเงี้ยที่เขาจะทำนะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจ มากกว่านั้นก็คือว่าฮุนเซนรู้ได้อย่างไร นะครับจริงไหมสิ่งที่ฮุนเซนรู้ ผมเรียนให้ทราบมาที่ผ่านมาก็มีการเจรจาระหว่างเจ้าที่ไทยกับทางฮุนเซน นะครับเจรจาโดยตรง และฮุนเซนก็ทราบแล้ว นะครับว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น ฮุนเซนรู้หรือยังว่าใครจะเป็นนายกรัฐมนตรี ผมว่าฮุนเซนรู้ละ นะครับบางคนว่าอ้าวแสดงว่าคนในตระกูลชินหรือเปล่าก็เป็นความเชื่อของคุณนะแต่ผมรู้ว่าฮุนเซนรู้ละ ผมค่อนข้างจะมั่นใจว่าฮุนเซนรู้ละใครจะเป็นนายกรัฐมนตรี และเชื่อว่าจะเข้ามาแก้ปัญหาภายในประเทศของเขาได้ นะครับความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาได้นั่นคือสิ่งที่ฮุนเซนเชื่อ นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับภายใน3เดือนจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีหรือไม่ นะครับ ก็ฟันธงได้เลย <laughs> ฟันธงได้เลย จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีแน่นอนนะครับเพราะอะไรคดี5คดีสำคัญสำคัญ เช่นคดีชั้น14เช่นคดีมาตรา114เช่นเรื่องคลิป นะครับเอาเฉพาะ3อันนี้พอละคลิปเนี่ยนะ ไม่รวมเรื่องจริยธรรมเรื่องของโอ้ยที่ร้องเป็น20 10คดีเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะเอาเฉพาะ 4-5 คดีเนี่ย ขี้แตกละ ใช้คำว่าขี้แตก นะครับอุ๊งอิ๊งจะไปถึงฝันไหมจะอภิปรายไม่วางใจจะรอดไหมคือภูมิใจไทยต้องใช้อีก30เสียงในการอภิปรายไม่วางใจ นะครับซึ่งเสียงยังไม่พอ นะครับแต่ ประเด็นคือ งบประมาณอุ๊งอิ๊งบอกว่าจะขอผ่านงบประมาณก่อนแล้วจะลาออกยังไงงบประมาณก็ไม่ผ่านเพราะอะไรทราบไหมฮะ เพราะว่าสภาสูงคือฝั่งภูมิใจไทยก็ยังก็ไม่ให้ผ่านถามว่าไม่ผ่านจะเกิดผลกระทบอะไรไหมไม่เกิดผลกระทบอะไร เพราะรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 เขียนไปแล้วถ้าไม่ผ่านให้ใช้ของเดิมจบ ไม่มีอะไรมาก นะครับส่วนเรื่องนิรโทษกรรมนะครับอนุทินถอยตัวออกมาแบบนี้ หุ้นส่วนคิดว่าสภาสูงจะยอมผ่านนิรโทษกรรมให้ไหม นะครับนั่นก็คงเป็นคำตอบ ส่วนเรื่องของ Entertainment Complex นะครับหุ้นส่วนคิดว่า สภาสูงจะผ่าน Entertainment Complex ให้ไหม ซึ่งเป็นของภูมิใจไทยอ่ะก็เป็นคำตอบเช่นกันทั้ง3ประการไม่ผ่านไม่ผ่านยังไงก็ต้องยุบสภา ใน3เดือนจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหมอดูก็ทำนายว่าไม่ยุบสภาก็ลาออกไม่ลาออกก็จะมีการรัฐประหาร นะผมว่ารอบนี้ หนักยิ่งกว่ารัฐประหาร 100% และยืนยันฟันธง ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนชนะแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อ ขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ